สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงไปกับน้องหมอโอ๊ตนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายปักษ์ครึ่งแรกนะคะ ของเดือนกันยายนนะคะ 2565 นะคะ ให้กับชาวราศีธาตุทั้ง 12 ราศีเนาะ โดยการอ่านเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 คลิปนะ คลิปละ 3 ราศีก็คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟนะคะ มีการอ่านทั้งหมดก็คือเป็นการอ่านโดยรวม general reading นะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพ และเรื่องของความรักให้กับพวกคุณนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ เก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันเนาะ อะไรดีๆก็เอาไป อะไรที่ไม่ดีก็วางที่ตรงนี้เนาะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นภาพรวมอ่ะ มันไม่ได้ไปเจาะจงดวงใครดวงคนหนึ่งอ่ะ มันก็เลยอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะ แต่ว่าให้เก็บคำแนะนำไปแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เข้าสู่การอ่านดวงคืนปักแรกนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขานไพ่กันเลยดีกว่า ชาวธาตุน้ำในครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะเจอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง และสถานการณ์ในอดีตของคุณเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ในช่วงนี้ The Emperor นะคะ ใบที่ 1 วางเลย Three of Cups Judgment Nine of Cups Two of Cups Wheel of Fortune Two of Wands King of Wands Seven of Wands และ Four of Wands เหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์ทางเรื่องของการงานความรักการเงินสุขภาพนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเราเล่าเรื่องของพื้นอดีตให้ฟังก่อนเนาะ อดีตเนี่ยเรามองเห็นไพ่ The Emperor มันมีความกดดัน มันมีความคิดเล็กคิดน้อยในตัวคุณ มันมีความเขาเรียกว่าย้อนแย้งในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดแบบคิดไปเรื่อยๆอะค่ะ จนทำให้ตัวเองอาจจะกลายเป็นคนคิดมากไปนะคะ ด้วยแบบว่านิสัยเดิมก็กลายเป็นก็เป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็มันเหมือนแบบมีเรื่องราวหลายๆอย่างเข้ามากระทบจิตใจเข้ามาทำให้คุณรู้สึกนอยรู้สึกเฟลกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะ ทำให้ชาวลัคนาราศีธาตุน้ำส่วนใหญ่ในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการที่อารมณ์อาจจะแปรปรวนได้ง่าย จากหน้าไพ่ที่เราเห็นคือไพ่ The Emperor นะคะ Emperor เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่า ขยันทำงานนู่นนี่นั่นนะในที่ทำงานเนี่ย แต่มันเหมือนแบบ ทำเท่าไหร่แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่สิ้นสุดสักที งานลักษณะแบบว่าแก้ไขปัญหาค่ะเหมือนแบบว่าปัญหานี้หมดไปปัญหาใหม่เข้ามางานพวก HR อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ปวดหัวพอสมควรบางท่านเป็นเซลแมนเซลอะไรอย่างเงี้ย ช่วงของการนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่โดนกดดันยอดขายหรือตัวเองอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปทำให้อาจจะเครียดหรือ burnout ได้ง่ายนะคะในช่วงนี้นะ ก็เลยมองว่าชาวธาตุน้ำช่วงนี้คุณต้องพยายาม relax หน่อยนะคะ relax เรื่องราวตัวเองนิดๆหน่อยๆหน่อยนะช่วงนี้มาดูในเรื่องของเดือนนี้บ้างในเรื่องของงานผ่านไปนะคะเดี๋ยวย้อนในอดีตก่อนยังไม่จบการเงินเป็นอย่างไรบ้างการเงินในอดีตเนี่ยมันเหมือนว่าเมื่อคุณเครียดนะคะช่วงนี้ก็เหมือนมีการใช้จ่ายนะคะค่อนข้างที่จะเยอะส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อความสุขให้ตัวเองนะคะนู่นนี่นั่นนะคะแต่เรามองว่ารายจ่ายค่อนข้างที่จะมีเยอะรายได้ก็คือเข้ามาเหมือนกันแต่ว่ารายจ่ายก็คือเท่าๆกันนั่นแหละค่ะอารมณ์เหมือนประมาณว่าช็อปออนไลน์บ่อยขึ้นอะไรมากขึ้นช่วงนี้ก็อาจจะต้อง ระงับกิเลสตัวเองนิดนึงเนาะ ในเรื่องของความรักพอมองเรื่องของความรักเนี่ยมันมีความระแวงมันมีความแบบ คนมีคู่นะมีความระแวงมีความไม่เข้าใจอารมณ์แบบ เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าตัวเราอะอยากให้คนรักปฏิบัติแบบนี้แบบนี้แต่เหมือนว่าเขาไม่เข้าใจในตัวเรามันเหมือนมีความแบบไม่เข้าใจกันสูงอะค่ะเลยมีการทะเลาะกันได้ง่ายมีการแบบอารมณ์รุนแรงกันได้ง่ายแต่ว่าก็ดูว่าปรับความเข้าใจกันบ่อยนะมันเหมือนว่าพ่อแก่แม่งอนกันไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไร คนมีคุณคุยความสัมพันธ์อาจจะต้องใจเย็นๆนะอาจจะเร่งสถานการณ์ไม่ค่อยได้เพราะว่าเนื่องจากว่ายิ่งเร่งมันยิ่งพังเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้อาจจะต้องกระชับความสัมพันธ์ด้วยการชวนเขาออกไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าคุยในเรื่องราวที่เขาสนใจมันจะได้เป็นการกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นเนาะ ในเรื่องของ คนโสดก็อยู่ในรูปแบบของการที่อยากมีใครสักคนนะแต่ว่าก็มีคนเข้ามาแต่ตัวคุณก็ยังอยู่ในโหมดที่แบบว่าไม่ได้อยากจะแบบศึกษาดูใจกับใครเป็นพิเศษเท่าไหร่นะก็คือคุยคุยผ่านๆไปอะไรประมาณนี้มองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในรูปแบบอินดี้ดูอย่างเจ้าชาวราศีพิจิกสิดูหน้าเขามองสิหน้าราศีพิจิกมองแบบตาขวางใส่ช่วงเนี้ยเลยมองแบบประมาณว่าคล้ายๆกันเลยราศีพิจิกช่วงนี้นะคะก็จะเป็นคนที่เรียกได้ว่าอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายนะคะกรกฎก็จะมีความน้อยอกน้อยใจส่วนชาวราศีมีนช่วงนี้กินเยอะนะกินเก่งมากเลยไม่รู้ว่าไป อะไรนักหนาแต่มีความเครียดก็คือกินนะคะสามราศีนี้จะมีความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งคือกรกฎเนี่ยเวลาเขาเครียดนะคะเขาจะแบบหายไปอยู่ในโลกของตัวเองชาวพิจิกเครียดคือจะใช้ตังค์ส่วนชาวราศีมีนเนี่ยเวลานางเครียดนางก็จะหาอะไรกินนะคะจะเป็นประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าในเดือนนี้เดือนกันยายนเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราเริ่มที่เรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานเรามามองที่หน้าไพ่ของตัว Nine of Cups นะคะไพ่พลังงานของตัว9ถ้วยเนี่ย การงานเราว่าช่วงเดือนนี้มันจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณมากขึ้นแล้วแหละ งานต่างๆที่ก่อนหน้านี้มันไม่มีความราบรื่น มันเหมือนว่ามันต้องทำหัวเดียวกระเทียมลีบหลังจากนี้คุณจะได้พบเจอคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ บางท่านนะคะ มีการเปลี่ยนงานแบบงงๆ หรือแบบบางท่านแบบสัมภาษณ์งานใหม่ก็อาจจะมีการที่ต้องเลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง มันเหมือนมีการช่องทาง2ทางที่คุณเลือกว่าคุณจะไปซ้ายหรือขวา ซ้ายก็มีความมั่นคง ขวาก็มีความเป็นอิสระของคุณนะ ก็ลองเลือกเอาแล้วกันว่าจะเลือกทางไหน บางท่านมีการยื่นออกไปต่างประเทศก็มีโอกาสจะได้สอบชิงทุนเรียนต่อหรือว่าสอบราชการเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ในช่วงเวลานี้ เป็นไพ่ของ King of Wands นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าการเงินและการงานจะเริ่มกลับมาเกิดสภาพคล่องมากขึ้นในช่วงประมาณหลังวันที่ 9 กันยาเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ทำงานที่เป็นงานอาชีพอิสระเนี่ยเตรียมเฮได้เลยนะคะ ยอดขายอาจจะมางงๆตัวเองอาจจะต้องมีการปรับเรื่องแผนการตลาดหรือว่า present ตัวเองมากขึ้นเพื่อจะได้ไปสู่ในเป้าหมายที่ตัวเองคาดหวังนะคะ ใครบางคนที่กำลังรอคอยในเรื่องของความรักหรือว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักใหม่ๆสำหรับคนโสดเหมือนกันนะ ลองเอาตัวเองออกไปอยู่นอกบ้านบ้าง หรือทำกิจกรรมที่ร่วมกับคนอื่นบ้าง อาจจะได้พบเจอสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ถูกใจหรือว่าคนรักที่ถูกใจในช่วงนี้ ไปกันต่อ พอมองไพ่ The Wheel of Fortune ในเรื่องของการงาน มันจะมีการปรับไปในทางที่ดี การเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น สภาพคล่องก็จะเกิดมากขึ้น ปัญหาเครียดต่างๆ ก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะคะ พยายามแบบคอยช่วยเหลือ คอยค้ำจุนคุณอยู่นะ ใครที่ไหว้พระพิฆเนศอยู่นะ ช่วงวันอังคารกับวันพฤหัสบดีอาจจะมีการแบบว่าสวดมนต์บทท่านหรือถวายของให้ท่านหน่อยท่านจะได้มีการช่วยเหลือคุณนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะต้องนั่งสมาธิหรือว่าพยายามรีแลกซ์ตัวเองมากขึ้นเนาะเพื่อจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ปัญหาต่างๆมันจะต้องมีการแบบทำตัวเองให้มีสติก่อนแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาได้ง่ายนะ ไหนขอดูไพ่หน่อยสิช่วงเวลาเนี้ยชาวราศีธาตุน้ำบางท่านเหมือนมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่อยากสนอกสนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ลองทำมันดูนะมันเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าทุกๆอย่างมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนปรับนะโอเลยมองว่าในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นหลังวันที่9เพราะฉะนั้นช่วง 1-9 วันอาจจะต้องมีการปรับตัวเองปรับแผนดีๆหน่อยแล้วก็ในเรื่องสุขภาพก็พักผ่อนให้เพียงพอนิดนึงนะคะเป็นห่วงมากเลยในเรื่องนี้ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้าง ความรักคนโสดอย่างที่เราบอกว่าช่วงเดือนนี้ช่วงเวลาที่คุณควรจะแบบออกไปหาทำกิจกรรมนอกบ้านบ้างนะคะ เพื่อจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆ พบเจอความรักใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ จากหน้าไพ่2ถ้วยก็ดี จากหน้าไพ่ใบนี้ก็ดีนะคะ เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าการที่ออกไปพบเจอคนภายนอกเนี่ยมันเหมือนแบบ ทำให้คุณอาจจะได้พบเจอความรักก็ได้ ด้วยความที่ชาวธาตุน้ำมันจะเป็นคนขี้อายขี้เขิน แต่เมื่อเขาได้ไปทำอะไรที่เขาชอบเมื่อไหร่ เขาจะกลายเป็นคนที่ friendly ทันที แล้วก็เป็นคนที่ดึงดูดคนหลายๆคนเข้าหาเขาได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำนะคะ คนโสดออกไปหาทำกิจกรรมนอกบ้านบ้าง หรือว่าโรงเรียนคอร์สสัมมนาออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือคอร์สแบบที่พบเจอผู้คนก็ดีเหมือนกันนะ แบบทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ย ใครที่เป็นแบบสายนักศึกษาอาจจะเป็นช่วงที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับมออื่น หรือว่าออกค่ายออกแรมมากขึ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะสำหรับใครในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าชาวธาตุน้ำค่อนข้างจะมาแรงด้วยความที่มีเสน่ห์อยู่แล้วในเรื่องของการ คำพูดคำจาถึงจะเป็นคนที่ นิ่งๆเงียบๆหยิ่งๆแต่เขาเป็นคนที่เก็บรายละเอียดคนเก่งพอสมควรชาวธาตุน้ำนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะต้องหากิจกรรมนอกบ้านทำกันบ้างนะคะหรือว่านัดเจอนัดเที่ยวกันบ้างเพื่อจะให้เจอความรักดีๆหรือทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นจะได้มีการศึกษาดูใจเหมือนแมว2ตัวนี้ที่แบบว่าหวานแหววในงานวิวาห์หรือในหมู่คนเราก็เลยมองว่าไปเที่ยวนอกบ้านบ้างไปทำแบบกิจกรรมนัดเดทกันบ้างเพื่อเรียนรู้ตัวตนอีกฝ่ายหนึ่งให้มากขึ้นเนาะ ขอดูหน่อยสิว่าแล้วในช่วงเนี้ยเป็นช่วงของการที่ต้อง take action ระยะยาวแบบว่ารีบในเรื่องของความสัมพันธ์ไหมไพ่บอกว่า no ยังไม่ถึงเวลานะใจเย็นๆช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเร่งสถานการณ์ความสัมพันธ์เขามากนะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปรีบร้อนไม่ได้เลยแหละคู่นี้นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้ตัวตนอีกฝ่ายนึงไปก่อนถึงจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเนาะสถานการณ์ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่เหมาะในการที่เร่งสถานการณ์ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนเนาะในเรื่องของคนคุยไปแล้วคนมีคู่เป็นไงบ้างคนมีคู่นะคะบางอย่างเราอาจจะต้องปรับที่ตัวเรานะคะเราอาจจะแบบว่าบอกเขาแล้วเขาอาจจะไม่ทำกันทำให้เราก็ได้หรือแบบบางทีต้องมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะแบบว่าฉันต้องการแบบนี้ฉันอยากให้คุณทำแบบนี้แบบนี้กับฉันนะแบบในจุดนี้จุดนี้เขาก็อาจจะแบบ ทำปรับให้คุณได้นะคะแต่ถ้าบางครั้งเรามานั่งเฟลนั่งนอยอยู่เฉยๆมันก็อาจจะอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่รู้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพูดคุยให้ชัดเจนสำหรับคู่ที่มีปัญหากันคนที่ รอคอยความรักเก่าๆก็มีโอกาสเข้ามาเหมือนกันเนื่องจากว่าดาวเกตกับดาวเสาร์นะคะทับที่เรือนที่เรียกได้ว่าเรือน ในเรื่องของการกลับมาของคนเก่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆแล้วก็รอคอยนะคะทำแบบตัวเองให้สวยขึ้นทำตัวเองแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อจะแบบเวลาเขากลับเข้ามาเขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันหายไปเธอเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วฉันรู้สึกว่ามันว้าวฉันอยากจะกลับเข้ามามันจะกลายเป็นว่าเราสามารถดึงเกมความสัมพันธ์ได้นะคะช่วงนี้ เพราะว่าไพ่เขาบอกว่าปลดปล่อยอิสระในตัวเองค่ะ เหมือนว่าช่วงนี้คืออยากทำอะไรก็ทำนะการรอคอยความรักเนี่ย ความรักเก่าๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ารอคอยในการที่นั่งจมกับเขาหรือว่านั่งโฟกัสที่ตัวเขาอย่างเดียว เอาตัวเองไปอยู่ในโลกภายนอกบ้างทำกิจกรรมที่ตัวเองอยากจะทำบ้าง เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นทางที่ดีบ้าง แล้วคุณจะได้พบเจอความรักที่ดี แล้วมันจะดึงดูดความรักที่คุณรอคอยเข้ามาเองนะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ General Reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่ใครคนหนึ่งได้อยู่แล้วนะคะ เก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า